อันนี้ฉันจะไปแบบ กดด้วยนะ
ได้ครับ
เธอจะได้เข้าใจว่าถ้าเกิดมันเป็นแบบ มีคนมากดด้วยอ่ะมันจะเป็นยังไง
มีคนกด อ่า
เดินไม่ได้วะอ่ะโอเค พร้อมนะเขาจะมาอย่างนี้พร้อมนะหนึ่งสองสามไป
พร้อม เยอะสัตว์แล้วเร็วมาก
กดทันไหม
ทันสิครับตาผมเด
สุดยอดไปเลย ถือว่าใช้ได้
แต่มันมาเยอะมากแล้วเร็วมากเลย
นั่นแหละอันนั้นคือ ธรรมชาติน่ะแล้วได้อะไรมา
อืมกางเกงในสองหน่อ
อ๋อกินอะไรสองอันเหรอ
อืม
โอเค แล้วนี่เข้าเมืองมา คุณเบื้อกสอนไปขนาดไหนแล้ว พื้นฐานทั้งหมดสอนไปยัง
โอ้ยผมเจอคุณเบือกที่ขุดหินนะครับผม
อ่าฮะ
เขาก็ไม่ได้สอนอะไรเขาก็พามาขายของพาอะไรมาอย่างนี้เฉยๆครับผม แค่พามาขาย โอ้ย เจ๊ ผมเจ็บเจ๊ ผมหนาว
เขาถึงบอกว่าต้องคาดเข็มขัดตลอดนะ
ครับผมจะ
แล้วก็
ไม่ลืม
เวลาอันนี้นะเวลาตุยอย่างเงี้ยไม่ว่าจะอุบัติเหตุอะไรก็ตามมันจะมีคนอยู่สองประเภทหนึ่งคือคนดีคนดีเขาจะมาคอยคุมให้หรือมาอุ้มเธอไว้อย่างนี้
ครับ
นะอย่าไม่ต้องเรียกเคสนะคะ กดเรียกเคสไปยัง
อะไรนะ ไม่ผมกดไม่เป็น
อ่ะ โอเค แล้วมันก็จะมีคนไม่ดี
อ่า
ที่บางทีก็จะโผล่มาแล้วเขาก็จะทำอย่างนี้นะคะ
ค้นตัว
ถูกต้องค่ะ
อ่า
เอาออกมาก่อนเดี๋ยวแม่งโดนเอาออกมาก่อน
<laughs>
เอาออกมาก่อนเดี๋ยวมันโดน
เอา
เดี๋ยวมันโดนตำรวจเล่นเอาออกมาก่อน
อ๋อเดี๋ยวเคสมาแล้วเขาอันนี้ใช่ไหม
โอเค ใช่ใช่โอเค
<laughs> ขอบคุณเจมากครับ
เอาออกมาก่อน แล้วก็เอานี้ออกมาด้วยนี่เธอรู้ไหมว่าการเสียบัตรประชาชนไปมันเป็นยังไงนะ มันส่งผลแย่ให้เธอเลยนะบอกก่อนแต่ว่าเวลาไปทำบัตรคืนนะมันไม่ทำมันทำไม่ยากหรอกแต่ที่น่ากลัวจริงๆอ่ะมันคือเรื่องของการโดนสาปนะ
เอาออกมาทำไมเจ๊
อ่ะทีนี้เอาตัวรอด101นะคะ
เอาตัวรอด101 by เจ๊บาร์
ครับ
สมมุติว่าเธอตุยอยู่กลางถนนรถชาวเมืองเนี่ยบางทีเขาหิ้วเธอไปได้นะ
อ่า ฮะ
เธอต้องใช้พลังจิตไปที่ F3
F3
ใช่แล้วก็ไปที่คำว่า emote adjust
Emote adjust ครับผม
ใช่จากนั้นเธอก็ยกเลิกเลิกทำน่ะด้วยตัว X แล้วเธอก็กระโดด
ไปที่ emote
ทำเรื่อยๆทำจนกว่าเธอจะกระโดดได้ ไป
F3
ใช่ adjust
Adjust
ปึ๊บ cancel จึ๊บ
เออ
ถูกต้องนั่นแหละค่ะอันนั้นคือหนึ่งวิธีนะ
ครับ
อันนั้นคือหนึ่งวิธีวิธีที่สองก็คือ adjust เหมือนเดิมนะแล้วก็ยกเลิกเหมือนเดิมนะแต่ว่าทีนี้ใช้ พลังฉีพลังฉีตัว R น่ะ
พลังฉี
พลังฉีตัว R ลองดู R รัวๆเลยนะพลังฉีตัว
ฉี
R R รัวๆเลย R รัวๆเลย
อ่ารัวๆนะ
ใช่ จัดเลย
อ๋อ
นั่นแหละค่ะอันนี้เอาไว้เคลื่อนที่เนาะ
อ่าครับ
ประมาณนี้นะคะ
อ่า
ส่วนเวลาเรียกเคส อันนี้อย่าเพิ่งกดนะไม่ต้องทำตามนะไม่ต้องทำตามนะ
อ่า อ่า
ใช้ พลังจิตไปที่ F1 มันจะมีให้เรียกเคสเนาะ
F1 อ่า
เดี๋ยวไปโรงพยาบาลเดี๋ยวทำให้นะคะเดี๋ยวค่อยไปใช้ตรงโรงพยาบาลนะ
ครับ ครับ
ณรงค์
เออพนรงค์ชื่อเขายาวจังเลยอ่ะให้เขาไปเปลี่ยนไหม
ฉันหนูนึกถึงไอเรือนั่นนะคะเรือสุพรรณหงส์
เรียกผมพันเฉยๆก็ได้ครับ
สุพรรณหงส์
หนูรู้ชื่อเต็มคุณแล้วค่ะพันณรงค์ค่ะหนูจำได้ค่ะ
แปลว่าใส่ชุด
<laughs> เรียกผม
พรรณรงค์นะคะ
สีชมพูทุกวันเสาร์อาทิตย์นะ
เรียกผมพันเฉยๆก็ได้ครับอ่า
แต่วันนี้วันจันทร์นะ
โอเคได้ค่ะ
โอ้นั่นน่ะสิ
เจบาครับอันนี้เพื่อนผมครับชื่อวินเซนต์
บ้า บ้าจริง
วินเซนต์อันนี้เจบา
สวัสดีค่ะวิน
นี่
สวัสดี
เซนต์
เจบา
ครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวินเซนต์สวัสดีค่ะ
สวัสดีวินเซนต์
อันยอง
สวัสดีครับ
กินจักรแล้น่ะเหรอ
เดี๋ยวฉันโทรมาให้ฉะนั้นถ้าเธออยากได้เอาไหม เอากี่คน
เอาคนไหน
โกโบริน่ะ
โอ้ เอ๊ะเหมือนฉันเคยเจอเขานะ
เพเจเรีย
ฉันว่าฉันเคยเจอเขานะ
โอเคเดี๋ยวฉันติดต่อให้ตอนนี้เลย
แต่เขา
ไอ้ไอ้เรื่องสปอนเซอร์อะถ้าเธอจะเอาเป็นเสี่ยน่ะเสี่ยเขาจะให้ด้วยเหตุผลอะไรอ่ะ
น่า
นั่นน่ะสิ
เสี่ยบอกว่าเขาจะเอาหนูเป็นเมียนะเจ๊
เอา
ว้าย
แต่หนูบอกว่า
ว้าย
หนูซิงแค่หูนะเสี่ยจะไหวหรือเปล่า เขาบอกว่าไหวชอบผู้หญิงเสียงเหมือนผู้ชาย หนูก็แบบ
อืม
ทารา
นั้นก็เบอร์หนูไป
หล่อนเทสนะ
แล้ว เขาจะแย่งเข้ารูฮูโดโกอันนี้หรอ
เป็นไร วีเป็นไร
ใช่ค่ะเขาจะ
คนเฮียอะไรสิงคโปร์รู้
แย่ง
อ๋อ
ใจเย็นนะวี
หรอ
เขาไม่ได้ยินใช่ไหม
อาจจะได้ยิน
จิบหายละ
มี
กูเปิดโหมดครับ
ไม่ถ้าเป็นกระซิบไงเขาก็ระยะนี้ก็ได้ยินเบา
แบบว่า
กูเปิดโหมดกระซิบมาเนี่ย
I need all my thought
ๆอ่า ไม่แต่จริงๆคนที่พาทำงานจริงๆคือเจบา
อืม
เดี๋ยว
ไหนไหนไหนคนไหน
สาม
เจ
สอง
ขา
หนึ่ง
เอาไม่นะ
I need all my thought
เจ๊ เจ๊ เจ๊ทำอะไรผม
อดอดอด
โอ๊ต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 
อูดอูด
โอ๊ต
โอ้เจ๊
อูดอูด
โอ๊ต
อ้าวโทษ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 
โทษทีโทษทีเมาส์ผมไม่ดี
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะพาราจะทำหมูย่างเกาหลีให้กิน
ไม่นะ วีช่วยกูด้วย
เดี๋ยวนะขอถอดเมาส์ก่อนแป๊บนึง
ด้วย วีไม่นะ
เอามาดิ
ไม่นะ
หมูย่างเกาหลี
ไม่คุณพาราคุณจะกินผมไม่ได้
เพื่อหมูย่างเกาหลีค่ะเพื่อหมูย่างเกาหลี
จุก พาราคุณจะกินผมไม่ได้เราเพิ่งเจอกันละโล ไม่นะนี่มันแก๊งแม่มด
แล้วเขาจะเป็นหมูอีกนานไหม
ลุกขึ้นมา
นานไหม
ล้มหมูแล้วเป็นอยู่ประมาณ10 นาทีค่ะ ล้มหมูแล้วล้มหมูแล้ว เจ้าหมูเจ้าหมูเจ้าหมู
ทำไม
ถ้าเธอตมตอนเนี้ยกลับมามันจะหายเว้ย มันเป็นวิธีแก้ตมก็คือ ออกเข้าใหม่อ่ะ
รอ
ใช่
เดี๋ยวรอหายดีกว่าไม่เป็นไร
ไปออกตรงนู้น
ไม่มันออกมันหายเลยเข้ามาปุ๊บมันหายเลย
อันนี้เป็นนานไหมอ่ะ
นานนาน
เฮ้ยคอนเทนต์
โอ้ยมันนานเกิน ลองดิลอง ออกเข้าใหม่เร็ว
ได้ต้องออก
กิน holy water ก็ได้ใช่ไหมแม่
ใช้พลังจิตไปที่ F8 นะใช้พลังจิตไปที่ F8 แล้วก็ควิดอ่ะใช่ลองดู
โอ้ไม่นะราพันเซลมุมนี้น่ะ
โอ้ย เขาลมหิ
เธอระวัง
เจ๊ไหนบอกเข้ามาแล้วมันจะหา
เมื่อกี้หายแล้วนะ
หายไปตั้ง3 วิเลยนะ
หายไปตั้ง3 วิน่ะ ไม่เป็นไรอยู่ไปอีก10 นาทีน่ะ นี่ตาหมูเธอพลังจิต เราอุ้มคนดิ
อยากลองว่ะ
อ่ะเลย ชึบ
ไว้สักวันเราแต่งตัวแล้วถ่ายรูปสวยๆ
แล้วคุณพนรงค์คะลองเป็น
ไม่แล้ว
แลบแดนสาม
ด้วย
แลบแดนสาม
ใช่
ใช่อุ้มแล้วแบบแลบแดน
แล้วก็แลบแดนสาม
แล้วแลบแดนอ่ะ
อุ้มแล้วแลบแดนสามใช่ไหม
ใช่ใช่
อุ้มแล้วก็
แลบแดนสาม
LA
ไม่ไปไว้ไหนแล้วนั่นอ่ะ
เห็นแล้วแลบแดนสามเห็นแล้ว
อ๋อโคยับหายไปไหนไม่รู้น่ะ
คืออะไร
น่าจะตมโทรไปไม่รับ
มันคืออะไร ไม่นะ ไม่นะ วางก่อน
ฉันมีคัน
โอเค
ฉันยังไม่ไปไหนฉันเหม่อไปนะฉันเหม่อนานเลย
ให้หมู
ได้แล้ว พาราเธอเอากับซี่กับหมูแล้วเนี่ย
พารา
ปล่อยก่อน
พาราเธอโดนเปิดด้วยหมูเหรอเนี่ย ตายแล้ว
โอ๊ยเอามืออุดปากเลยนะเมื่อกี้น่า
น่ากลัว
มันคาวมากเลยมันเป็นสาบแบบว่าโคลน
ไม่
เจ๊ผมจะเอาคืนเจ๊
ไม่นะ ไม่อย่าทำฉัน
เจ๊
อย่าทำฉัน
เป็นกำลังใจให้เจบานะคะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้ยอย่าทำโอ้ยอย่า
เจ๊ เจ๊
อย่าโอ้ยอย่าโอ้ยอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดไปต่อค่ะ
นี่ปล่อยเลยครับ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว น่ากลัว
ให้ตายเถอะนี่มันอะไรกันครับเนี่ย
เจ๊เดี๋ยวเจ๊จะทำอะไรผม
เสียบริสุทธิ์
ไม่นะเจ๊
จัดไปค่ะ
เจ๊
ไม่ถึงค่ะ
เจ๊
มึงเป็นหมูทำไมล่ะไอ้เวน
รู้จักคนจีนะคะ
ไม่รู้เปลี่ยนกลับไม่ได้
อ๋อจีเหรอได้ยินว่าเป็นจีว่ะ
คุณลาพาเซล
ปอใหม่
อะไรเหรอ
คุณลาพาเซลอย่านั่งใส่ผมแบบนี้
ดูรถ
เป็นหมูอยู่แล้วด้วย
ดูรถ
ไม่นะ
เขาอาจจะได้รับการ
คุณลาพาเซล
สีอะไรอ่ะ
ผมห้ามคุณแล้วนะอ้าวเหี้ยผิดคน
เอาเลยเอาเลยจะเห็นเพื่อนได้เสียกัน
ไม่ฉันอยากบริสุทธิ์
ไม่นะฉันอยากบริสุทธิ์แต่เดินใส่หมูเนี่ย
หมา
เดี๋ยวฉัน battle นะฉัน battle นะถ้านายยังไม่ปล่อยฉันหนึ่ง
หมา battle มาดิเอาหมา
เอาเลยว่ะเขา battle กันอ่ะ
ออดิชั่นเหรอ
ใช่เขาออดิชั่นกันอ่ะ
เขาน่าจะซี่กันยาวๆเลยนะหนูว่า
โอ๊ยกดไม่ทัน
ฉันบอกเลยนะถ้าลาเพนเซลเขาหลุดออกมาได้อ่ะแกเป็นหมูย่างแน่ๆ
ลาเพนเซลน่าจะออดิชั่นเก่งนะคะ
น่าจะ เอาล่ะ
โอ้ ผม fail อ่ะ
ศูนย์อ่ะ
ไม่ทัน เอาปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
โอ้ยใจดีเลย
แจ๋ว
เรามีผู้ร่วมอุดมการณ์อีกหรือเปล่าน่ะเรื่องแฟชั่นน่ะเรื่องประกวด
ตอนนี้ยังมี
เจ
โดโซแล้วก็โดโซ3คนนะคะ
เจ๊จะเอาผมไปขายเหรอ มานะเจ๊ผมขอโทษผมไม่เป็นแล้วเจ๊
รวมตัวรัฐิ กับแฟชั่นนี่ละ
ผมไหล
ใช่แล้วค่ะแล้วก็เปิดสำนักเลย
ใช่
พร้อมไหม
ไม่พร้อมเจ๊ไม่พร้อม
ไปนะ
<laughs>
อุ้ย
ไปแล้วไม่เอา
Miss Universe
Miss Universe
เจ๊ต้องหาสัตวแพทย์ให้ผมเดี๋ยวนี้
ACDC
ใช่ใช่
น่าสนนะ ACDC
เรียกเคสดิ
แบบ
เรียกเคสดิ
เรียกเคสเหรอเจ๊
ผมต้องการสัตวแพทย์
เอาตายเลยเหรอ
ได้เดี๋ยวพาไป
ทุกวันนี้หนูวนอยู่กันไม่กี่ที่เองเลยไม่ค่อยไปเปิดหูเปิดตาเลย
มีค่ะ คุณหมอมีสัตวแพทย์ปะคะ
ใช่หมด
เนี่ยค่ะนี่ค่ะ
โอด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 
โอเคโอเค
เขาไปโดนอะไรมา
เคสค่ะเขาตกจากที่สูงค่ะ เขาเป็นหมูแต่เขาอยากบินน่ะเขา
ผมไม่เห็นเขาแล้วน่ะ
เขาอยู่ที่พื้น
อยู่ในพื้น
ต้อง
อยู่ในพื้น
ลาเป็นเจอออกมาก่อน
ใจเย็นๆก่อนนะฮะคุณหมู
คุณหมอลองอุ้มนะคะ
ใจเย็นนะฮะเดี๋ยวหมอขออนุญาตพาไปโรงพยาบาลก่อนนะครับ
ค่ะอาจจะต้องใช้สัตวแพทย์เนาะ
ใจเย็นนะครับคุณหมูเอ้า คุณหมูรัดเข็มขัดด้วยนะครับ
แต่ว่าตอนนี้
ไม่นะ
ไอดอลอยู่เรา
คุณหมูทำใจดีไว้ก่อนนะครับ
ไอหมอกูล่วงรถ หมอมึงทำกูล่วงรถ อีโมด
ก็ ใช่คุณหมูไหมครับ
ใช่ครับ
สักครู่นะฮะ
ผมกลับเป็นคนแล้วครับหมอ
อ๋อพื้นล่างนี่เอง
ผมก็ว่าอยู่ดีๆทำไมแบบตกรถน่ะ
ผมรู้สึกชา
ก็ว่าหายไปไหน
ผมเจ็บไปหมด
ทำใจดีไว้ก่อนนะครับ อย่าลืมรัดเข็มขัดด้วยครับผม
ครับผม
อัปเดตเคสล่าสุดคนไข้บอกว่า